ครับบริเวณที่เรานั่งนะครับผมที่มีแมลงวันนะครับผมเราก็จะไปฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับบริเวณโต๊ะที่เราทานอาหารนะครับหรือกองขยะนะครับ ที่มีแมลงวันบริเวณที่มียุงนะครับฉีดพ่นครับ ง่ายๆครับผม แมลงวันก็จะไม่มารบกวนของเราเลยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมวันนี้จ๊ะเอ๋ Channel จะพาทุกท่านนะครับมา ไล่แมลงวันนะครับผมแบบ ง่ายๆนะครับผม ง่ายยังไงนะครับผมพระเอกที่หนึ่งนะครับผมอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับตะไคร้ครับผมตะไคร้เรา ปลูกไว้นะครับผมนอกจากจะไว้เป็น สมุนไพรนะครับในการปรุงอาหารนะครับเรายังมาไล่แมลงวันได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูพระเอกตัวที่2กันนะครับผม เหล้าขาวครับผมนี่นะครับพระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้ว2ตัวเนี่ยเขาจะมาช่วยกันไล่แมลงนะครับผมทำยังไงครับเดี๋ยวไปดูกับจ๊ะเอ๋กันเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมนะครับ ตะไคร้นะครับเราใช้ตะไคร้5ต้นนะครับผม ครับเราได้ตะไคร้มาแล้วนะครับเพื่อน5ต้นเราจะไม่ต้องหั่นละเอียดก็ได้นะครับเราหั่นหยาบๆก็ได้นะครับเพราะว่ายังเราจะไปโขลกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะเราหั่นแบบหยาบๆก็ได้ครับ ครับเมื่อเราหั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำใส่ครกนะครับแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ โอเคครับเรามาโขลกกันครับเพื่อนๆ ครับโขลกไปจนกระทั่งละเอียดนะครับ ครับเมื่อเราโขลกจนกระทั่ง ละเอียดประมาณนี้นะครับผม หอมมากๆเลยครับหอมน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรตะไคร้นะครับไล่ทำแมลงวันนะครับยุงก็ไม่ชอบนะครับยุงก็ไม่ชอบกลิ่นตะไคร้เนาะ น่าจะได้ ไล่ทั้งแมลงวันและยุงเลยละครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปหมักกับเหล้าขาวครับเพื่อนๆ ครับเราได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ นี่ครับเอาตะไคร้นะครับใส่ขวดโหลนะครับผม ครับใส่ขวดโหลหรือใส่กระปุกอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนี่นะฮะ แล้วก็เทเหล้าลงไปนะครับเทเหล้าขาวลงไปนะ เทเหล้าขาวลงไปให้ท่วมนะครับให้ท่วมตะไคร้นะครับผม ให้ท่วมตะไคร้ โอเคให้ท่วมตะไคร้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับทิ้งไว้1วันหรือ24ชั่วโมงนะครับเพื่อน นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้นะครับ วางไว้1วันนะครับ แล้วเราก็นำมา กรองแล้วก็ฉีดพ่นนะครับผมไล่แมลงวันไล่ยุงได้นะครับผม ครับเราก็เก็บไว้1วันนะครับ สีน้ำก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองนะครับ แล้วเราก็ไป ใส่ บ็อกซี่นะครับ หรือกระบอกฉีดน้ำอะไรก็ได้นะครับ ผมขนาดไหนก็ได้นะครับ ผมแล้วเราก็ฉีดพ่นไล่นะครับ แมลงวันและยุงได้เลยนะครับ หอมมากๆครับเพื่อนๆนี่แหละครับ สูตรนี้ครับปลอดสารนะครับ ครับปลอดสารมากๆเลยครับผม เดี๋ยวเราก็ไปใส่กระบอกฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยครับผมบริเวณที่เราต้องการนะครับ ที่มีแมลงวันมียุงนะครับ มารบกวนเรา ครับบริเวณที่เรานั่งนะครับ ผมที่มีแมลงวันนะครับ ผมเราก็จะไปฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับ บริเวณโต๊ะที่เราทานอาหารนะครับ หรือกองขยะนะครับ ที่มีแมลงวันบริเวณที่มียุงนะครับ ฉีดพ่นครับ ง่ายๆครับผม แมลงวันก็จะไม่มารบกวนของเราเลยนะครับ เคล็ดไม่ลับนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ผมสมุนไพรตะไคร้นะครับเหล้าขาวนะครับ ไล่แมลงวันไล่ยุงได้นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel จนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนสมปรารถนานะครับ ผมโชคดีเป็นของทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Kick.